ยังคงเป็นที่สนใจของผู้คนทั่วโลกจริงๆนะครับ หลังจากที่สาวลิซ่าลลิษามโนบาล หรือลิซ่า BLACKPINK ครับ ไอดอล K-POP หัวใจไทย ที่มีฝีมือทั้งร้องทั้งเต้นไม่ธรรมดาจริงๆครับ ซึ่งล่าสุดครับหลังจากที่เธอบินตรงจากเกาหลีใต้นะฮะเพื่อร่วมขึ้นโชว์คาบาเร่ที่ Crazy Horse Paris ในวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กันยายนนี้นะฮะ และต้องบอกเลยนะครับว่าแฟนๆนั้นให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะฮะ และก็ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าเธอนั้นทำโชว์ออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆฮะ คุ้มค่าบัตรแบบอิ่มคุ้มจุใจสุดๆจริงๆ ซึ่งสำหรับคาบาเร่นั้นนะครับเป็นศิลปะการแสดงที่ต้องใช้ทักษะเฉพาะในการเต้นนะฮะที่ต้องใช้เวลาในการฝึกฝนเป็นเวลานานนะครับ ซึ่งนักเต้นแต่ละคนฮะอยู่ในระดับมืออาชีพที่เรียกกันว่า Crazy Girl ที่ผ่านการคัดเลือกมาอย่างดุเดือดนะฮะ ทั้งขั้นตอนการเต้นแบบ improvise กับเพลงที่กรรมการเนี่ยสุ่มเลือกนะฮะ ประสบการณ์การเต้นเนี่ยแบบมืออาชีพหลายปี และความสูงที่ต้องไม่เกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตรนะฮะ เพื่อให้เข้ากับขนาดของเวทีที่ไม่ได้ใหญ่มากนักนะฮะ ซึ่งหลังจากที่ผ่านการคัดเลือกทุกคนจะได้รับรองเท้ามานั่นเอง นอกจากนี้นะฮะ Crazy Horse Paris นะฮะ ขึ้นชื่อเรื่องเนื้อหาสำหรับผู้ใหญ่คุณผู้ชม การแสดงก็มักจะสอดแทรกความเย้ายวนนะ แต่จะนำเสนออย่างมีรสนิยม และมีไหวพริบทางศิลปะด้วยนะฮะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีการเปิดเผยบทสัมภาษณ์เก่าของแอนเดรีย เดเซนเบิร์กนะฮะ ผู้จัดการทั่วไปฝ่าย Cabaret Creation and Brands ของ Crazy Horse ครับ ได้เปิดเผยกับนิตยสาร Elle ถึงเบื้องหลังเชิงลึกในการตัดสินใจเข้าร่วมโชว์ของไอดอลสาวครั้งนี้ โดยระบุครับว่าลิซ่าเนี่ยเป็นแฟนคลับของ Crazy Horse เธอเนี่ยมาหลายครั้งมาก และก็มักจะไปด้านหลังเวทีเพื่อเจอกับสาวๆหลังจบโชว์ เลยคิดว่าน่าจะเป็นไอเดียที่ดีเลยลุยเลย บางทีมันก็เหมือนสถานการณ์เป็นใจถูกที่ถูกเวลา เธอมาซ้อมเธอก็ทำได้ดีมากๆเลยนะ เธอเป็นมืออาชีพจริงๆ เธอใช้เวลาในปารีสเราทำทุกสิ่งกันแบบลับๆเลย โดยเฉพาะตอนที่เธอมาเล่นคอนเสิร์ตที่สนามสเตดเดฟรานซ์เนี่ย เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา เดิมทีไอเดียของเราคือให้เธอเนี่ยสวมบทนักเต้น Crazy จาก A ถึง Z เริ่มตั้งแต่ต้นโชว์จนจบโชว์ไปเลย เขาอยากจะทำแบบนั้น แต่แล้วก็ได้ไอเดียที่น่าสนใจ เพราะว่ามันเปลี่ยนพวกเราหมดเลย เราก็เลือกเป็นหลายฉาก มีตอนเปิดและก็ตอนจบ รวมถึงการปรากฏตัวแบบเดี่ยวๆหลายครั้ง รายงานยังระบุอีกนะว่าลิซ่าจะโชว์การแสดงที่มีอยู่แล้วบนเวที Crazy Horse ร่วมกันกับแดนเซอร์คนอื่นๆในคณะนะครับ และถึงแม้ว่าสาวลิซ่าจะได้รับเสียงตอบรับที่ดีขนาดไหนนะฮะ แต่แฟนๆชาวจีนและเกาหลีก็ยังมองว่าการโชว์ครั้งนี้ของสาวลิซ่านั้นเนี่ย จะทำให้ภาพลักษณ์ของเธอและก็ K-POP เนี่ยเสื่อมเสีย และก็มองว่าสิ่งที่เธอทำนั้นเนี่ยไม่ต่างกับระบำเปลื้องผ้าเลย ซึ่งก็มีแฟนคลับบางส่วนฮะก็ออกมาปกป้องสาวลิซ่านะฮะว่าเธอนั้นก็แค่อยากจะทำในสิ่งที่เธอชื่นชอบ และก็อยากจะทำเท่านั้นเอง แต่ถ้าว่าล่าสุดฮะต้องบอกได้เลยว่าเป็นคอมเมนต์ที่เดือดสุดๆ คอมเมนต์หนึ่งเลยก็ว่าได้แหละคุณผู้ชม หลังจากที่นักแสดงสาวสวีเจียวผู้เคยรับบทเฉิงหยาง พี่สาวของเจ้าลู่สื่อ ในซีรีส์เรื่องดาราจากรักลำนำใจ Love Like the Galaxy ได้ออกมาโพสต์ข้อความลงหวยป่อของตัวเองฮะ วิจารณ์ลิซ่าอย่างรุนแรงเลยคุณผู้ชม โดยใช้คำว่า ฉันเคยเห็นแต่ผู้หญิงขายบริการที่ทำแบบนี้ เม้นแบบนี้เลยนะฮะ โดยสวีเจียวได้แคปภาพหน้าจอหนึ่งในบทบาทของลิซ่าที่ได้รับในการแสดง โดยลิซ่าได้แสดงเป็นเลขาสาวที่ทำงานทั้งวันนะฮะ แล้วก็กำลังเครียดกับหุ้นตก และพอเริ่มเพลงเนี่ยลิซ่าก็ได้ถอดชุดเลขาออกเหลือแต่เพียงชุดแซ่บๆที่ใช้ในการโชว์ อย่างไรก็ตามฮะ ก่อนหน้านี้สวีเจียวเองเธอก็เคยถูกวิจารณ์จากชาวเน็ตมาแล้วเหมือนกันนะฮะ เพราะเรื่องชุดว่ายน้ำที่เธอใส่แล้วก็โพสต์ลงหวยป่อนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าครั้งนี้เธอคิดอะไรอยู่ถึงได้โพสต์วิจารณ์ลิซ่ารุนแรงขนาดนั้นนะคุณผู้ชม ซึ่งคอมเมนต์จากชาวไทยนะในเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยก็เข้าไปคอมเมนต์กันอย่างดุเดือดเลย โดยบอกว่าเธอเป็นนักแสดง แต่เธอไม่เข้าใจว่าที่ลิซ่าโชว์มันเป็นการแสดงเหรอสาว ที่เธอก็ไม่ได้เรียบร้อยและมีมารยาทแบบตัวละครเฉิงหยาง เธอยังแอ๊บ เอ้ย แสดงเป็นสาวเรียบร้อยมารยาทดีได้เลย อิจฉาสินะแต่ลืมดูเปล่า ชุดชั้นในกับบิกินี่ตาเองอะไม่ต่างกันปะ เขาแสดงที่ปิดนี่เดินร่อนแถวทะเลใครโอเพ่นกว่ากัน ว่าแต่เขาแต่เป็นเองนะว้าย ผิดหวังในตัวเธอคนนี้มากนะ ที่มีความคิดแบบนี้ ตอนที่เธอมีข่าวเรื่องชุดว่ายน้ำยังแอบเห็นใจอยู่เลย ไม่น่ารักเลย อิจฉาสินะเป็นดาราตั้งแต่เด็กยังไม่ดังเท่าลิซ่าเลย แปลกเอาวิจารณ์เขาแรงมากแต่ไม่ดูตัวเอง ภาพของลิซ่าคือชุดการแสดงที่ทางทีมงานจัดหามาไหม แต่ชุดเธอเนี่ยที่ถ่ายรูปเป็นเธอหรือเปล่าที่เลือกใส่เอง สถานการณ์มันต่างกัน โอ้ยคุณผู้ชมฮะ เรียกได้ว่าคอมเมนต์ดุเดือดกันสุดๆเลยคุณผู้ชม แต่ต้องบอกเลยนะว่าทางฝั่งสวีเจียวนั้นเนี่ย โอ้โห เธอคอมเมนต์แรงไม่เบาเลยทีเดียวคุณผู้ชมฮะ มีหรือที่บลิงค์จะไม่โกรธคุณผู้ชม เอาเป็นว่าก็รอดูแล้วกันนะว่าเธอจะออกมาขอโทษหรือว่าชี้แจงอะไรเพิ่มเติมอีกหรือไม่นะฮะ ต้องรอติดตามกันต่อไปครับ TOP DARA ไม่พลาดนำมาอัปเดตอย่างแน่นอนครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ